ครับ สำหรับ เรื่องแรกที่ อยากจะ มามาพูดคุยกัน ในการปรับปรุง แผนธุรกิจของพวกเรานะครับ เพื่อที่จะทำให้ แผนเนี่ยถูกนำไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สิ่งแรกที่เรา จะพูดคุยกันใน ในหัวข้อนี้ก็คือเรื่องของการอธิบายภาพรวมของ ของธุรกิจนะครับ จริงๆแล้วอยากจะให้นะครับอยากจะให้โรงเรียนเนี่ยอธิบาย ให้ชัดเจนว่า โดยโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับโรงเรียนเราจะทำธุรกิจอะไร คำว่าจะทำธุรกิจอะไรเนี่ยมันหมายถึงวัตถุประสงค์ครับ มีวัตถุประสงค์ของธุรกิจยังไง วัตถุประสงค์ของโครงการที่โรงเรียนจะทำนะครับ เขียนให้มันชัดเจน นะครับ โดยอาจจะรวมไปถึงเรื่องของเหตุผล ในการทำธุรกิจนี้ด้วยว่าเรามี เหตุจูงใจมีแรงจูงใจมีแรงบันดาลใจยังไง จึงทำธุรกิจนี้ขึ้นมานะครับมันจะช่วย ส่งเสริม การ ส่งเสริมเรื่องของการ การซื้อขายผลิตภัณฑ์ในในชุมชนได้อย่างไร ช่วยทำให้ชาวบ้านเขามีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างไรหรือช่วยทำให้ ทำให้ สินค้าที่เรา ผลิตขึ้นเนี่ยนะครับมันมันไปมันแก้ปัญหาให้กับชุมชนให้กับผู้บริโภคได้อย่างไรอยากจะให้บอกเหตุผลด้วยว่า เรามีเหตุผลอะไรจึงจึงทำ ทำธุรกิจนี้อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับซึ่งในแต่ละบริบทนี้ อาจจะมีเหตุผลที่แตกต่างกันผมเองก็ไม่ไม่สามารถที่จะอธิบายได้ได้ครอบคลุมได้นะครับ การการบอกวัตถุประสงค์แล้วก็เหตุผลเนี่ยมันจะทำให้มันจะทำให้โรงเรียนเนี่ยนะครับมีความ มีความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะทำได้แล้วก็ไม่ ไม่หลุดออกนอกกรอบนะครับ ไม่ใช่ว่า ตั้งใจจะทำแบบหนึ่งนะครับสุดท้ายแล้วมันได้อีกแบบหนึ่งซึ่งมันก็จะไม่ตอบ ไม่ตอบโจทย์นะครับเวลาที่เราจะเขียนวัตถุประสงค์เนี่ยนะครับอยากจะให้เขียนให้ให้มันกระชับ สั้นนะครับ แล้วก็ ตรงประเด็นนะครับตรงประเด็น อย่างเช่น ถ้าเราจะบอกว่าเป็นการพัฒนานะครับวัตถุประสงค์นี้เป็นการการพัฒนา อาชีพนะครับพัฒนาทักษะอาชีพ ให้กับนักเรียน มัน มันมันตรงอยู่นะครับแต่ว่า ยังยังวัดได้ยาก แต่แต่ถ้าหากว่า แต่ถ้าหากว่าเราจะตั้งว่า เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ นะครับจำนวนสามรายการนะครับ ภายในปีภายในภาคเรียนที่หนึ่งทับสองห้าหกหกเนี่ย มันก็จะชัดขึ้นว่าเราจะเสร็จนะครับเราจะเสร็จในในช่วงเวลาไหนมีกรอบเวลา ที่ที่ชัดเจนเราก็จะทำกี่รายการ การการบอกว่าเราจะทำกี่รายการเนี่ยมันก็สามารถที่จะวัดได้ว่าเราบรรลุวัตถุประสงค์หรือไม่นะครับอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับเป็นแค่ตัวอย่างอยากจะให้ ระบุลงไปให้มันชัด หรืออย่างเช่น เพื่อสร้างยอดขายนะครับเค้กกล้วยหอมนะครับ จำนวนห้าร้อยชิ้นนะครับภายในภาคเรียนที่หนึ่งทับสองห้าหกหก อันนี้ก็จะชัดมากมากกว่าเดิมอีกนะครับคือ เราบอกลงไปเลยว่าเราจะขาย อะไรนะครับจำนวนเท่าไหร่ นะครับภายใน ช่วงเวลาเท่าไหร่อันนี้ก็ก็มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น หรือถ้าหากว่าเราจะไม่พูดถึงเรื่องของการขาย เราอาจจะเขียนให้มันชัดเจนอย่างเช่นว่า เพื่อกระตุ้นให้ผู้คนเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์นะครับเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับภายในภาคเรียนที่หนึ่งทับสองห้าหกหกอันนี้คือ มันจะทำให้คนที่เขาอ่านนะครับอ่าน paper อ่านแผนธุรกิจของเรานี่มันก็จะเกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าอ๋อจริงๆแล้วโรงเรียนเนี้ยต้องการจะทำอะไรนะครับได้เท่าไหร่ภายในระยะเวลาอะไรนะครับ ซึ่ง เรื่องของเรื่องของทักษะนะครับเรื่องของสมรรถนะที่เกิดขึ้นนี้มันจะเป็นมันจะเป็นผลพลอยได้จากการทำกิจกรรม ที่นำไปสู่การขายเค้กกล้วยหอมให้ได้ให้ได้ห้าร้อยชิ้น มันจะเป็นผลพลอยได้จากการที่เราจะต้องพัฒนา product ใหม่ผลิตภัณฑ์ใหม่ นะครับหรือมันจะเป็นผลพลอยได้จากการที่ทำยังไงก็ได้ให้คนเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรา อันนี้เป็นเป็นผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้มันก็จะแยกออกออกจากกันระหว่าง ผลที่คาดว่าจะได้รับกับ กับวัตถุประสงค์นะครับของของธุรกิจของเรา นะครับ การการเขียน การเขียนภาพรวมนะครับ ควรจะควรจะเขียนให้มัน ให้ ให้มันย่อนะครับเป็นเป็นเป็นลักษณะของเหมือนกับบทคัดย่อนะครับระบุสิ่งที่เราคาดหวังด้วยว่าเราคาดหวังอะไรจาก จากธุรกิจนี้นะครับหลังจากที่ทำ ทำธุรกิจนี้เสร็จแล้วนี่ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่ครับพอเราเขียนสิ่งที่เราคาดหวังนี่เราก็สามารถจะใส่ลงไปได้ว่า ใส่ลงไปได้ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับผู้เรียน อย่างเช่นสมรรถนะสิบอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันมีอะไรบ้างที่เกิดขึ้นได้ หรือมันเกิด อะไรอีกล่ะ เด็กเด็กสามารถที่จะมีรายได้นะครับ มีรายได้ระหว่างระหว่างเรียนนะครับ เราก็สามารถจะใส่ลงไปได้ด้วย หรือทำให้เด็กมีทักษะ การทำงานร่วมกันเป็นทีมเป็นกลุ่ม อันนี้ก็ใส่เข้าไปในตรงตรงผลที่คาดหวัง ผลลัพธ์ที่คาดหวังที่จะเกิดขึ้น งั้น สรุปโดยสรุปก็คือว่าเวลาที่เราเขียนภาพรวมของธุรกิจเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องต้องเขียนให้ชัดก็คือเรื่องของวัตถุประสงค์ ว่าเรามีวัตถุประสงค์ต้องการจะทำอะไรนะครับ ต้องการจะทำอะไรนะครับ เขียนให้มันชัดเจนโตชัดเจนตรงประเด็นนะครับ วัดได้นะครับ มีกรอบเวลาที่ชัดเจน อันที่สองก็คือเรื่องของ ผลที่คาดหวังว่ามันจะเกิดขึ้นจากการทำธุรกิจ ธุรกิจนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ สาเหตุหรือว่า ความจำเป็นที่ต้องทำธุรกิจธุรกิจนี้ หรือแรงจูงใจนะครับที่ แรงบันดาลใจที่ต้องการจะทำธุรกิจนี้มันมีอะไรบ้าง ประมาณ สามสี่ประเด็นนี้แหละครับ เขียนเข้ามาเพื่อที่จะให้คนอ่านรายงาน หรือว่าแผนธุรกิจของเราได้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าจริงๆแล้วโรงเรียนเราต้องการจะทำอะไร นะครับ ก็หวังว่า แนวทางการปรับปรุงตรงนี้มันน่าจะเป็นประโยชน์ในการไปเขียนเขียนภาพรวมของธุรกิจของโรงเรียนของคุณครู แล้วก็ท่านผู้บริหารนะครับ เดี๋ยวเราไป พบกันในหัวข้อต่อไปเลยนะครับ